สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกับผมนะครับไลน์แมนอีสานนะครับ อีกครั้งหนึ่งทำไมทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมพูดอีสานนะครับก็ได้ครับแต่ว่า อันเวลาไปเฮ็ดงานก็เว้าไทยคือกันกันครับ ผมบ่อีสานในกะที่กันเนี่ยครับไปอยู่ภูเก็ตโดนนะครับเนาะ ครับผมเอามาครับตอนนี้ มื้อนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับ อ่า ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วก็เฮ็ดงานให้นำนะครับภาษาอีสานเอิ้นว่าไปเลาะนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับ ไฮมันครับผมมาทางไฮมันนะครับผมผมว่าจะไปเห็นงานเนาะครับผมก็เลยไทยอยากให้ทุกคนได้เบิ้งนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าอ่า แถวๆบ้านผมเนี่ยมันก็มีที่ที่สวยเหมือนกันนะครับ มันจะสวยเป็นคนละแบบนะครับ สวยแบบแห้งแล้งนะทีนี้นะครับ ครับผมก็ วันนี้ก็เป็นถนนนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปรับงานแล้วก็ไป เที่ยวด้วยนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ เราก็แต่งตัวนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่ผมจะต้องไปทำงานอีกทางฝั่งทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าออกจากบ้านมันมันออกได้ทั้งสองมันออกได้สองทางนะผม แต่ก็ระยะทางก็พอๆกันนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศที่อีสานนะครับผมก็ ตอนเช้าๆนี้ก็หนาวนะครับผมแต่พอสายๆมามันก็จะร้อนนะครับ โอเคครับทุกๆคนนะครับ ก่อนที่ผมจะไปทำงานนะครับพอดีผมขี่ผ่านมานะครับ ผมก็เลยเห็นต้นต้นหนึ่งนะครับ ที่คนอีสานเขาชอบกินกันมากนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับผม โอ้มองไม่ชัดเลยครับเรียกว่าสะเดานะครับสะเดาช่วงนี้มันกำลังเป็นดอกนะครับ ผมนี่ครับ เป็นดอกนะครับ แล้วก็ เก็บนะครับเดี๋ยวเอาเอาเราไปลวกตอนเย็นๆครับไม่เป็นไรครับพอมันเหี่ยวหน่อยแล้วก็เอาไปลวกได้เลยครับ ผม พากลับมาแล้วก็เอาไปลวกได้เลยนะฮะ เป็นสะเดานะครับ ผมเอาไปกินกับน้ำพริกนะครับ นี่ฮะ ที่นี่เขาไม่หวงกันนะครับ เพราะว่ามัน เยอะมากนะครับ อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นข้างถนนนะครับ เราสามารถเก็บได้เลยนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งเราเอาไป กินนะครับเราไม่ได้เอาไปขายนะครับ ผม เยอะมากนะครับ เป็นดอกสะเดานะครับ มันเป็นดอกแล้วนะครับ ผม นะภาษาอีสานบอกว่าโอ้ยป้าดหลายหลายวาสันว่า <laughs> หลายครับครับผม นะครับ ปลานะครับผม ครับอันนี้ก็เป็น อันนี้เราเราเอาถึงนะครับเราเอาไป กินกับน้ำพริก ครับทุกๆคนนะครับแต่ผมก็พาขับรถมานะครับอีกทางหนึ่งนะครับผมซึ่งทางนี้มันก็จะมีทางลัดอีกทางหนึ่งนะครับก็คือทางด้านซ้ายมือผมนี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทางลัดกันนะครับว่าเอ่อ มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับอีสานนะครับมันจะแห้งแล้งนะครับข้างถนนเนี่ยบาง บางที่มันก็มีไฟไหม้ด้วยนะครับผม คนดูสิว่า เรามาเจออะไรนะครับ เรามาเจออะไรครับตอนนี้ นี่ก็คือ นะครับพุทรานะครับเป็นพุทราป่านะครับ มันกินได้นะครับทุกคนมันกินได้ครับผม มันกินได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ หยิบมาแต่มันถ้าเป็นลูกดิบๆมันเนี่ย นะครับเป็นลูกดิบๆเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม อย่างเงี้ยฮะ มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับเราต้องจิ้มกับเกลืออย่างเงี้ยครับผม เราต้องจิ้มกับเกลือนะครับเขาเรียกว่าพุทราเป็นพุทราป่านะครับ คนอีสานเขาจะมาชอบเก็บกินนะครับเวลาถ้ามันสุกๆแล้วถ้ามันสุกแล้วมันจะออกเป็นสีแดงๆนะฮะ มันจะออกเป็นสีแดงๆครับผม มันจะหล่นตามพื้นดินก็มีนะครับ นี่ครับมันจะเดินตามพื้นดินแบบนี้นะฮะ นี่ครับแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับเป็นพุทรานะฮะแล้วเราจะดูข้างในมันเป็นยังไง นี่ฮะ มันไม่ได้เน่านะครับแบบนี้มันไม่ได้เน่านะครับผม มันกินได้นะครับผม มันกินได้นะครับ นะครับนี่ครับมันกินได้ครับผม เดี๋ยวชิมดู อืม มันจะออกเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ อืม อย่าอย่ามันนี้อย่าเปรี้ยวมาก อืม แต่อมไปอมมามันก็หวานนะครับผม มันน่าจะได้วิตามินซีนะครับ ได้วิตามินซีครับผม อืม อืม มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลูกดิบๆลูกแบบนี้ มันจะมีรสชาติแบบไหนนะครับ อืม ดูตาครับดูตา เราเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยเลย อืม ดูครับ อืม อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากแต่ว่า เรากินแล้วมันรู้สึกว่า มัน มันช่วยการกระหายน้ำได้ได้นะครับผมเพราะมันมันจะเลือก แบบว่าเรียกน้ำลายเราออกมาแล้วก็ทำให้เรากลืนน้ำลายได้นะครับ อืมถ้าเราแบบหิวน้ำบางครั้งที่ที่แบบว่าเราเราไม่มีน้ำดื่มหรือเราหาน้ำกินยังไม่ได้แล้วเราเจอพุทราป่าแบบนี้ครับ เราสามารถเอามา กินแล้วก็อมได้ครับผม มันจะช่วยได้นะครับ โอเคครับอันนี้คือว่าพุทราป่านะครับผม พุทราป่านะครับตรงนี้นะครับผม แต่ก็อร่อยครับอร่อยจิ้มกับเกลืออร่อยครับผมโอเคครับ ครับบรรยากาศที่เขาทำนานะครับที่เวลาเขาเกี่ยวข้าวมานะครับมันก็จะสวยๆนะครับผม นะครับคนอีสานเขาก็จะมาหาพวกกบพวกเขียดนะครับ นะครับพอมาถึงที่ที่ใกล้ๆพวก คลองน้ำนะครับที่เป็นพวกตาน้ำหรือคลองน้ำอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็จะไป พืชพวกหญ้าพวกอะไรนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้นะฮะก็จะเป็นสีเขียว ครับ อันนี้ผมกำลังจะไปทำงานนะครับผมผมไม่ได้ไปเกเรที่ไหนนะฮะเป็นมันเป็นทางผ่านทางที่ผมไปทำงานอยู่แล้วนะครับผม ครับพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีการ ทำข้าวนะครับตอนนี้เขาก็ปลูกข้าวกันนะครับ โอเคครับทุกๆคนนะครับก่อนที่เราจะไปถึงที่ทำงานเนี่ยบริเวณการรับงานนะครับผมมาเจอต้นต้นหนึ่งนะครับ นะครับ ต้นนี้ครับมันจะเป็นลูกคล้ายๆกับพุทราป่านะครับ มันจะคล้ายๆกับพุทราป่าแต่มันลูกเล็กมากนะครับมันก็จะมีหนามเหมือนกันนะครับเป็นพันธุ์เดียวกับพุทราป่าเลยเป็นพุทราเลยนะครับแต่ว่า เอ่อคนอีสานเนี่ยเขาจะเอิ้นว่านะครับ นะครับเป็นลูกดำๆแบบนี้นะฮะนี่ครับ นะฮะให้ดูนะครับแบบนี้ครับ นะครับเอิ้นว่าบักเล็บแมว มันกินได้นะครับ ลูกมันเนี่ยเวลามัน ลูกของ ลูกลูกของเขาเนี่ยนะฮะเวลามันดิบๆเนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนกับพุทราป่านะครับเป็นสีเขียวๆนะครับแต่พอมันสุกมามันจะเป็นสีดำนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับรสชาติมันจะออกหวานนะครับมันจะออกหวาน นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกเล็กนะครับผม มันจะเป็นลูกเล็กแล้วมันก็จะ เห็นไหมนะครับนี่เราเก็บอย่างนี้นะครับผม เก็บด้วยอย่างเงี้ย นะครับ บ้านผมเอิญบักเล็บแมวแต่ภาษาไทยนี่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาชิมดูนะครับ นี่ครับทุกๆคนนี่ครับมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ฮะ กินดูครับ อืม หวานครับหวาน หวานมาก อืม หวานอยู่ครับ มันยังมีรสหวานอยู่นะฮะแต่มันลูกเล็กนะครับ เม็ดมันมันก็เราก็เอาทิ้งนะครับ บ้านผมเอิญบักเล็บแมวนะครับภาษาไทยเรียกอะไรถ้าใครรู้นะครับ เขียนมาบอกผมหน่อยว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะครับมันเป็นพันธุ์เดียวกับพุทรานะครับแต่ว่า มันจะลูกเล็กกว่า นะครับ อืม อร่อยครับอร่อยโอเคครับผมตรงนี้มันก็ถึงบริเวณที่ผมที่จะสามารถที่จะรับงานได้แล้วนะครับ อ่าเราเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็กดรับงานไลน์แมนได้เลยนะครับแถวๆนี้นะครับผม อาจจะอยู่ในป่าจริงนะครับแต่เราสามารถรับงานได้เลยนะครับ อ่ามันอยู่ในเขตในการรับงานได้นะครับ ตรงนี้หนองบัวลำพูมันก็จะมีสวนนะครับแต่ว่าเป็นตัวกัญชานะครับ นี่นะครับเพื่ออ่าในการทางแพทย์ โอเคครับอันนี้เราก็เป็นงานแรกนะครับงานแรกที่เราได้แล้วก็เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับเป็นผลไม้พันธุ์ โอเคครับแล้วก็ได้ออเดอร์แรกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นผลไม้พร้อมทานนะครับ แต่เราไม่ได้ดิ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคครับแล้วก็ส่งอาหารให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีการให้ยืนยันตัวตนในครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราไปทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะอ่าแล้วก็จะมีการยืนยันตัวตนนะครับครั้งแรก
ราคาข่อยบ่ได้เบิ่งเลยไปถามลูกค้า
เกิดเหตุการณ์ ขึ้นบางอย่างขึ้นนะครับก็คือแอป
มันจักบาทนี่ครับ
มันแอปต่อเหรอ
ไลน์แมนของเรามันมีปัญหากันนะ
ฮะ
มันเลยแอปต่อกันได้
ครับผม
แอปเขาก็ล่มเหมือนกันหมด
แค่แสนซับเลยมันเป็นที่ได้ลงมา
ขออภัยขออภัยนะ
แอป
เอาไปยังมาฟังกันเหตุการณ์เหตุงานป่ะครับ
คนยังก็บ่ได้อยู่
มันเป็นอีหยังเลยครับมันเป็นอีหยังเหรอเพราะว่ากันเหตุการณ์เหตุงานเนี่ย
ครับแอปลมครับแอปลม
ครับแอปล่ม
แอปล่มบ่โอ้ลือซื้อลือด้วยบ่ได้ก็ได้
ครับผม เออกดงานบ่ได้เลย
เกิดเหตุการณ์นะครับ
ขออภัยขออภัยเอาเอาเบิ่งได้เพียงล่ะจันพัน
ลูกค้าหิวเนี่ยลูกค้าหิวเนี่ย
แอปล่มกันนะครับผม
แอปลมเด้อได้แม่น้องบัวเลย
ครับผมตั้งแต่เช้าจนมาถึง จะเที่ยงแล้วนะครับผมผมเพิ่งได้งานเดียวนะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าแอป ไลน์แมน มันล่มนะครับผม ก็ พอแอป ไลน์แมน ล่มมันก็ไม่มีงานที่จะทำนะครับก็เลย ต้องมาหาน้ำดื่มกันหน่อยนะครับผมถ้ามันล่มไปอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงสงสัยคงจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะครับผมครับ โอเคครับ นะครับผม นี่นะครับเป็นชั่วโมงสองเกือบจะเข้าสองชั่วโมงแล้วครับผม แอปไลน์แมนล่มครับเฮ็ดจังไดก็ล่มบัดทีนี้ <laughs> รับงานบ่ได้ครับผม ทำงานก็บ่ได้ครับหมุนติ้วๆแล้วครับ ครับไปนายอื่นก็บ่ได้บาดที่นี่ สิบ่ได้มีบ้านจะบอกครับบ้านนี่เนาะ เรือ อืม หมุนติ้วๆครับ นายเดียวยอดเงินก็บ่เห็นระบาดที่นี่ นี่ครับ โอ้ยไลน์แมนล่มแล้วบาดที่นี่เฮ็ดจังไดบาดที่นี่ได้งานได้เงินบาดที่นี่เนาะ ครับคันบ่ได้อีหลีก็จะได้เมียบ้านล่ะครับบาดที่นี่ครับเบิ่งท่าทางแล้วมันก็สิท่าโดนโพดเนาะครับผมอีกสักพักหนึงวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไอ้ ทุกๆคนนี่ไปเบิ่ง นั่นเบิ่งนี่ครับเพื่อมีแนวเบิ่งนะครับเนาะ เอาไปเลาะไปเลาะ โอเคครับทุกๆคนนะครับผมก็แอป ไลน์แมน นะครับมีปัญหาตั้งแต่ช่วงสิบโมงกว่าจนนี้ก็สิบ จนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับผม ก็คงจะต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับผมก็ต้องกลับบ้านก่อนแล้วก็จากนั้นช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงหรือสี่โมงเย็นวันนี้ถึงจะออกมาอีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับ อี พี ต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปชมดูอะไรต่างๆในรอบๆเมืองหนองบัวลำพูนะครับครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ